ทำไมพวกแม่ทีมสุดแสบที่ชวนคนไปทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ เวลาบริษัทถูกปิด จึงไม่โดนจับทั้งที่เป็นคนชักชวนให้ไปทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ครับ ผมมี 2 ข้ออ้างที่พวกแม่ทีมเหล่านี้มักใช้เป็นประจำครับ 1. พวกแม่ทีมสุดแสบเหล่านี้มักอ้างว่าตนเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เสียหายกล่าวโทษ จึงพยายามเจรจากับกลุ่มผู้เสียหาย ว่าจะพาไปเอาเงินคืนบ้าง ว่าจะพาไปแจ้งความบ้าง 2. กลุ่มแม่ทีมเหล่านี้จะคอยเป็นตัวกลางระหว่างกลุ่มผู้เสียหายกับบริษัท โดยอ้างว่าถ้ากลุ่มผู้เสียหายไปแจ้งความทางบริษัทก็จะไม่ยินดีคืนเงินให้ครับ จึงทำให้กลุ่มผู้เสียหายหลายคนไม่ยอมไปแจ้งความเพราะกลัวไม่ได้เงินคืน แต่แท้จริงแล้วมันก็แค่เป็นการถ่วงเวลาเท่านั้นครับ ผมขอแถมให้อีกหนึ่งข้อครับ นั่นก็คือพวกแม่ทีมเหล่านี้มักจะหาเหตุผลมาอ้าง เพื่อให้กลุ่มผู้เสียหายรู้สึกผิดด้วยตัวเอง เช่น รอบนี้เรามาช้าเกินไป เขาม้วนเสือไปก่อน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปวงใหม่นะครับ จริงๆแล้วหากเกิดความเสียหายขึ้น อยากให้นัดรวมตัว เพื่อไปแจ้งความกับกองปราบปราม หรือใช้วิธีนัดรวมกันไปร้องสื่อมวลชน เพื่อกระตุ้นให้สังคมหันมาให้ความสนใจ จากนั้นตำรวจจะเร่งดำเนินคดี อย่างน้อย เขาก็จะมีผลงานครับ แต่หากยอมเชื่อแม่ทีม สุดท้ายนอกจากจะไม่ได้เงินคืนแล้ว ก็มีแต่เสียกับเสีย เพราะพวกแม่ทีมเหล่านี้มักจะพาไปวงแชร์วงใหม่ เพื่อลงเงินใหม่ สุดท้ายก็มีแต่เสียกับเสีย เชื่อผมสิ